เปลี่ยนหินแห่งสรรพสิ่งเป็นไอเทมแล้วขายให้มีมูลค่า อันไหนดี สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Ragnarok M Classic สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ หินแห่งสรรพสิ่งกับ e l i s h ถ้าเป็นหินระดับสูง เราจะได้อยู่ 2 วิธีหลักๆ วิธีแรกเลยก็คือ เราจะได้รับจาก pass ถ้าใครเติม pass อยู่แล้วเราก็จะได้มาค่อนข้างเยอะ หรือเราสามารถไปลงบททดสอบของโปริงก็จะได้รับเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ชั้นบอสนะครับ แล้วก็คำถามอาจจะมีสักเล็กน้อย ที่เราจะได้หินเพิ่มเติม แต่ถ้าเป็นหินระดับปกติ อันนี้เราจะได้รับจากการลง dungeon ตำนานบ้าโลก 30 พลังงาน ก็จะได้รับอยู่ที่ 16 ก้อน ถ้าวันหนึ่ง180 พลังงาน เราใช้ไปกับการลงอันนี้ทั้งหมดจะได้อยู่ที่ 96 ก้อนด้วยกัน และ Stone of All Things เราสามารถใช้ทดแทนไอเทมชนิดต่างๆ ได้นะครับ อย่างถ้าแทนไม้ผี อัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่ 1 ต่อ 10 ถ้า Green Material อัตราแลกจะอยู่ที่ 1 ต่อ 25 ถ้า White Material อัตราแลกจะอยู่ที่ 1 ต่อ 50 ส่วนถ้าเป็น Blue Material อัตราแลกจะอยู่ที่ 3 ต่อ 1 ถ้าเป็นหินระดับสูง จะไว้แลกวัสดุ MVP 1 ต่อ 1 ส่วนถ้าเป็นของกิจกรรมแมวนะครับก็จะเป็น 1 ต่อ 5 มาพูดถึงของคุ้มค่าสำหรับหินสรรพสิ่งกันก่อนดีกว่านะครับ ถ้าไม้ผีเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 2,300 ใช่ไหม10 อันก็เหมือน 23,000 แต่ถ้าเราเลือกแลก Green Material อย่าง Steel ราคาจะอยู่ที่ 2,937 ถ้าเราแลก 1 ต่อ 25 มูลค่าของหินก็จะอยู่ที่ประมาณ 73,000 ต่อ 1 ก้อน แน่นอนว่าของแต่ละอย่างมันจะไม่เท่ากันนะครับ มันจะแตกต่างกัน มีถูกบ้างแพงบ้าง ขึ้นอยู่กับของชิ้นนั้นๆแต่ถ้าแพงสุดในช่วง Green Material จะมี Steel ที่ราคา 2,937 กับ Christmas Garland ราคาจะอยู่ที่ 2,236 ส่วนถ้าเป็น White Material ที่อัตรา 1 ต่อ 50 ของที่แพงๆเลยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ Necklace of Wisdom ราคาจะอยู่ที่ 1,206 ถัดมาจะเป็น Abyss Flower ราคาจะอยู่ที่ 1,106 ต่อมาอีกนะครับก็จะเป็น Evil Horn ราคาจะอยู่ที่ 1,146 ตีว่าราคาโดยถัวเฉลี่ย 1,100 ถ้าหิน 1 ก้อนแลกได้ 50 ชิ้น อย่างต่ำๆก้อนหนึ่งจะมีมูลค่าเทียบเท่า 55,000 Zeny ของอื่นๆ ราคาอาจจะถูกลงมาหน่อยนะครับ อย่างโมเมนโตก็จะอยู่ที่ 941 ถูกลงมาอีกก็จะเป็นหัวใจอยู่ที่ 635 หรือบางทีถูกอาจจะแทบไม่มีมูลค่า ฉะนั้นในส่วนนี้เราอาจจะต้องเลือกดูเอา ต่อมาถ้าเป็นหินระดับสูง วัสดุของบอส MVP ก็จะมีถูกแพงแล้วแต่อันนั้น อย่างบางอันอยู่ที่ 300,000 บางอันอยู่ที่ 600,000 บางอันอยู่ที่ 800,000 แต่ก็จะมีบางอันที่ราคาเป็นล้าน แต่ของบางทีเป็นล้านราคาใช่ว่าจะขายออก และเมื่อเราเห็นตัวเงินจากหินแบบนี้แล้วนะครับ ในการเปลี่ยนเงินอาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมกันสักเล็กน้อย เราก็ต้องมาที่คืนสภาพจากตรงนี้ เขาจะอยู่แถบขวาของพอนเทล่า แต่ในการที่เราจะคืนค่าเราก็ต้องมีไอเทมก่อน แล้วก็ต้องดูไอเทมชิ้นนั้นๆด้วยนะครับว่าเราจะคืนค่าอะไร เขาจะมีหลากหลายส่วนหลากหลายชิ้นมาก ที่เวลานั้นเราสามารถใช้วัตถุดิบทดแทนในการคืนค่าและคุ้มค่า แต่บางอย่างอาจจะไม่คุ้มค่านะครับ เพราะมันจะมีค่าอัปเกรดขั้น ค่าเลื่อนขั้น อย่างขวานดูม ในการที่เราจะอัปเกรดขั้นแรก เขาจะมีวัตถุดิบที่ต้องใช้เป็นพวกอันนี้เราอาจจะต้องไปหามาก่อน และเหลืออันที่มีมูลค่าสูง เราค่อยใช้หินสรรพสิ่งในการใช้เป็นวัตถุดิบทดแทน แล้วค่อยกดทำการอัปเกรดเลื่อนขั้น แต่อาจจะต้องเตรียมของให้พอดีนะครับ หรือเตรียมของให้เผื่อไว้ เพราะว่าถ้าเราใช้หินสรรพสิ่งปุ๊บจำนวนไอเทมที่เขาใช้อ่ะเขาจะใช้เกิน เขาจะไม่มีส่วนเหลือส่วนขาดมาให้เรานะ หลังจากที่เราเตรียมไอเทมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดใช้ทดแทนแบบนี้ แล้วก็กดทำการอัปเกรดเลเวล แต่แนะนำนะครับให้เตรียมของพวกนี้มาก่อน เพราะไม่งั้นเราจะขาดทุนในการใช้หิน ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปโดนพวกหินระดับสูง เพราะบอสบางตัวเราสามารถฟาร์มได้ แล้วก็ฟาร์มได้ง่าย และโดยพื้นฐานขยะจะขายออกค่อนข้างยาก หรือถ้าไอเทมไม่พอจริงๆนะครับ เราสามารถไปทำการลงดัน เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินในส่วนนี้ก็ได้เหมือนกัน เราก็กดรับรางวัลไปนะครับ แบบนี้ หรือเราจะซื้อเป็นวัตถุดิบเอาก่อนก็ได้ แล้วก็เลือกบางอย่างที่เราจะไม่ซื้อ แต่ผมจะใช้หินสรรพสิ่งทดแทนไปก่อนแล้วกันนะครับ กดอัพไป ถ้าเป็นดูมเนี่ย เราจะอัพ2ขั้นหรือ 3 ขั้นก็ได้ ขั้น 3 เขาก็ต้องมีใช้อะไหล่ในการแห่งโชคชะตาเพิ่มนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมไม่ได้ drop มาเนาะ แต่เผื่อใครอยากใช้หินระดับสูงก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะราคาก็อยู่ประมาณ 870,000 แล้ว อันนี้ก็ถือได้ว่าขายได้บ่อย ขายได้ง่ายอยู่ ส่วนกระดูกของขั้น 3 ราคาอยู่ที่ 985 คริสตัลโบก็ถือว่ามีราคาใช้ได้ในระดับหนึ่ง และก็ memory gem การที่เราจะรีไอเทมคืนแบบให้คุ้มๆนะครับ โดยส่วนมากแล้วก็ต้องอัพไปหลายขั้นก่อน เพราะไม่งั้นเราก็จะเสียทั้งค่าอัพและก็ค่าคืนสภาพ ในส่วนของค่าคืนสภาพอุปกรณ์เนี่ยมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับของอุปกรณ์ อย่างนี้เราอัพไป 2 ขั้น ค่าคืนสภาพก็จะอยู่ที่ 10,000 เมื่อผมกดคืนสภาพมานะครับแบบนี้เขาก็จะคืนไอเทมที่เรากดอัพไป ไอเทมที่ผมแลกเปลี่ยนไปนะครับ ตีว่าถ้าไม่รวมดาบหักก็จะมี Necklace of Wisdom ถ้า 800 ชิ้น ราคาก็จะอยู่ประมาณ 964,800 ส่วนถ้าเป็น Evil Horn 780 อัน ราคาจะอยู่ที่ 3,888 ถ้าราคาณปัจจุบันนะครับในส่วนของของ 2 ชิ้นนี้จะขายค่อนข้างง่าย อาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งแต่ก็ขายออกได้เรื่อยๆ ถ้าเราจะทำใหม่เราก็ไปเก็บที่คลังก่อน ผมก็จะเก็บสร้อยไป 800 อันเลยนะครับ แต่เขาเนี่ยผมจะเก็บ 750 ให้เหลือไว้ 30 เพราะเวลานั้นถ้าเราทำการอัปเกรดเลื่อนขั้น ยกระดับแบบนี้ก็จะได้ตัวเลขตรงตัว ขั้นแรกเราใช้เงิน 25,000 หินสรรพสิ่ง 15 ก้อน ขั้นที่2นะครับเราใช้เงิน 25,000 หินสรรพสิ่ง 16 ก้อนด้วยกัน ตีว่าหินสรรพสิ่งเราใช้ไปแล้วนะครับ 31 ก้อน จากนั้นเราก็มาทำการคืนค่าเดิม แบบนี้เราก็ได้รับไอเทมมา ตีว่าเบ็ดเสร็จค่าในการอัปเกรดขั้น 50,000 คืนสภาพอีก 10,000 เป็น 60,000 ส่วนของที่เราสามารถขายได้สร้อย 960,000 เขา 750 บวกไปอีก 850,000 โดยรวมแล้ว 2 อันนี้ก็อยู่ที่1.8 ล้านหักต้นทุน 60,000 เราจะได้อยู่ที่1.7 ล้านแต่ถ้าโดนภาษีอีกนิดหน่อยก็เบ็ดเสร็จแล้วอยู่ประมาณ1.5 ล้านในหินสรรพสิ่ง 31 ก้อน มีมูลค่าถึง1.5 ล้านถ้าเราทำแค่ขั้น 2 นะของขวานดูม แต่ถ้าเราอยากไปทำ steel ก็ได้เหมือนกัน เราก็ไปทำธนูกักคุง แต่การที่เราจะได้ steel 1 อันเท่ากับ 25 ของหินสรรพสิ่ง เหมือนเดิมเลยครับ เอามาใส่คลังให้เป็นตัวเลขกลมๆ จากนั้นเราก็ไปทำการเลื่อนขั้นไอเทม หาไอเทมที่ถูกที่สุดไว้ก่อนนะครับ เหลือแค่ไอเทมที่แพงๆเข้าไว้ จากนั้นก็กดใช้หิน แล้วก็ทำการอัปเกรดเลเวล ถ้าอันไหนถูกเราก็ทำการซื้อของจากตลาดเพิ่มเติม และอัพในช่วงทางผ่านไปก่อน แล้วก็ใช้หินเพิ่มเติมในการอัปเกรด แล้วค่อยไปทำการคืนสภาพเดิม เพื่อรับไอเทมนะครับ แต่ของบางอย่างอาจจะคืนค่าแล้วมันค่อนข้างไม่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าแค่ค่าอัพเราต้องหาไอเทมซ้ำๆเพื่อมาทำการอัปเกรด แล้วก็อาจจะไปถึงขั้นที่คุ้มอย่าง sniping suit ถ้าเรามีของจนอัพไปถึงขั้นท้ายๆได้ เราก็จะได้ขยะบอสที่มีราคาแพง อย่างเช่นหนูน้อยหมวกแดง ราคาอยู่ที่1ล้าน1หรือจะเป็นเศษขยะของโลมาขาว ราคาก็จะอยู่ที่1ล้าน3ขยะพวกนี้จะขายได้เรื่อยๆ แต่ต้องอัปเกรดขั้นไปไกลถึงจะคุ้มค่า และกว่าที่เราจะหาของตามทางไปอีก ก็ต้องใช้เวลานาน เราสามารถหาขยะที่ถูกลงมาหน่อย ไม่ว่าจะเป็นพวกขยะบอสหรือไอเทมอื่นๆ ไปก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้แบบนี้ และก็อัพแบบนี้อัพไปอีก จากนั้นก็มาคืนค่านะครับ ขั้น 1 ก็จะเสียแค่ 5,000 ขั้น 2 เสีย 10,000 เดินไปเก็บและอัพใหม่ เดินไปเก็บและอัพใหม่ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีเงินเยอะถ้าขายออกนะครับ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการขายอย่างที่เกริ่นเนาะ เราก็จะสามารถหาเงินได้ ก็สำหรับใน part นี้มาแนะนำประมาณนี้ เราสามารถเปลี่ยนหินสรรพสิ่งเป็นไอเทมที่เราต้องการได้ เพิ่มมูลค่าก้อนละ 50,000 ได้แบบสบายๆ หรือถ้าเป็นหินระดับสูง ยังได้ก้อนเป็นล้าน ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ อย่าลืมไปใส่โค้ดใหม่นะครับ โค้ดอยู่ใต้ล่างคลิปไปแล้วครับบ๊ายบาย